แต่มีของทอดแล้วจะขาดไม่ได้เลยก็คือซอส วันนี้โบจะมาทำซอสมะเขือเทศมาโย สูตรนี้ทำง่ายแต่โคตรอร่อยบอกเลย โบจะใช้ คิว พี มายองเนสศรีราชาถุงสีส้มแบบนี้เลย
สี
เป็นสูตรที่ผสมผสานระหว่างรสเผ็ดของซอสพริกกับ คิว พี มายองเนสที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ จนได้รสชาติอร่อยลงตัว ถ้าไม่สะใจก็หมุนฝาออกจะได้เส้นหนาแบบนี้ แล้วเอามาผสมกับซอสมะเขือเทศ อัตราส่วนผสมก็ตามชอบได้เลย แค่นี้ก็จะได้ซอสมะเขือเทศมาโย รสชาตินัวๆแล้ว โห คือเข้ากันมากอะมีความเผ็ดนิดๆกำลังดี คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อย การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยแล้วก็ญี่ปุ่น หาซื้อได้ที่เซเว่นและห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลย ไปลองทำกันดูได้นะ อร่อยจริง